ขอโทษค่ะ
คุณ นี่สามีฉันนะคะ
สภาพหมาแม่ด้องแบบนี้เนี่ยนะ จะมีแฟนเป็นเทพบุตรแบบเนี้ย
หมาอะไรคะ
หมาแม่ด้องอะค่ะไม่เข้าใจหรอ เฮ้ย ก็ไอหมาแม่ลูกอ่อนที่นมยันยานน่าเกลียดน่าเกลียดอะค่ะ นี่ จะนั่งรถบัสไปเชียงใหม่ทั้งทีอะไม่ไปฝึกภาษาเหนือหน่อยเหรอคะ ตึงตึงจัง
สวยมากนักเหรอถึงได้มาดูถูกคนอื่นแบบเนี้ย
ก็ดูเองละกันว่าสวยมากไหม
สวยอยู่ค่ะ แต่ผิวแห้งไปหน่อย ฉันเติมความชุ่มชื้นให้นะคะ
อีบ้า นี่แกเอาน้ำมาสาดฉันทำไมฮะบ้า
พี่อาร์ม พี่อาร์ม
อะไรเลยเอมี่จะโวยวายทำไมเนี่ยฮะนี่มันรถสาธารณะนะ พี่อายเขา
อายเหรอถ้าพี่อายเนี่ย ทำไมไม่บอกยายนั่นให้มันเลิกกวนตีนฉันตั้งแต่แรกล่ะฮะ จะไปไหน
พี่ก็ไปขอโทษเขาไง ขอโทษแทนเอมี่อ่ะถ้าเกิดเขาแจ้งความขึ้นมาทำไง อีคิด
พี่อาร์ม พี่อาร์ม พี่อาร์ม
ต้องขอโทษแทนแฟนผมด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะฉันน่ะเข้าใจหมาห่วงก้างดี ก็มีแฟนหล่อขนาดเนี้ยก็ต้องห่วงเป็นธรรมดา
ผม ไม่รู้จะขอโทษคุณยังไงดีอะ ผมรู้สึกผิดมากๆเลยอะครับ
งั้น ช่วยเช็ดดีไหมคะแต่ว่า หน้าเนี่ยฉันเช็ดแห้งแล้วนะ เหลือก็แค่ตรง
ได้ครับเดี๋ยวผมจะเช็ดให้ลืมทางกลับบ้านเลย <laughs> โอ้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 ย โอ้โอ้
เนี่ยเหรอที่บอกว่ามาขอโทษอะ
โอ๊ยไอหมาห่วงก้างเจ้าห่วงอะไรนักหนาฮะก็นี่ไไงวิธีขอโทษของแฟนแกหัดสำเนียกตัวเองได้แล้วนะว่าควรจะยืนอยู่ตรงนี้ หรือว่าไปให้พ้นหน้าฉัน
นี่ เธอกำลังจะแย่งแฟนฉัน ต่อหน้าฉัน ต่อหน้าลูกฉัน ถ้าเธอไม่กลัวบาปกรรมเนี่ย ก็เห็นใจเด็กตัวเล็กๆบ้างเถอะ
หุบปากได้แล้วปะ ทำไมทำตัวน่ารำคาญแบบเนี้ย รู้ไหม พี่ทนกับคนขี้บ่นแบบเนี้ยมานานแล้วนะถ้าว่าติดว่ามีลูกเนี่ย พี่จะหนีให้ไกลสุดโลกเลย
นี่พี่จะทิ้งฉัน จะทิ้งฉันง่ายๆอย่างนี้เหรอ แล้วลูกอ่ะ
ใครเป็นคนคลอดคนนั้นก็ดูแลเองสิ พี่ไม่อยากมีภาระติดพันกับใครทั้งนั้นนะอ๋อ แล้วหลังลงจากรถเนี่ย ถือว่าเอมมี่กับพี่ ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีก
พี่อาร์ม
เปียกหมดเลย มามามา
ไม่เป็นไรนะลูก สักวันหนึ่ง แม่จะทำให้พ่อเขาเห็น ว่าสิ่งที่พ่อเขาทำมันผิดแค่ไหน
ทั้งสองคนเนี่ยดูเหมาะสมกันดีนะครับ แต่ก็ขอแสดงความยินดีให้กับคุณอาร์มล่วงหน้าด้วย ที่กำลังได้รับพิจารณาให้เป็นรองประธานบริษัทของบริษัทของเรานะครับ
ต้องขอบคุณท่านประธานนะครับ ที่ให้การสนับสนุนผมจนวันนี้ผมได้ตำแหน่งรวมไปถึงได้หน้าที่การงานที่ดีจนถึงทุกวันนี้ครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะท่านประธาน ที่ช่วยผลักดันสามีฉันขนาดนี้
สบายมากครับ นั่นไงภรรยาผมมาแล้ว โหว้าววันนี้ดูสวยจังเลยนะจ๊ะเอมี่ เป็นอะไรหรือเปล่าครับ ทำไมทำสีหน้าแบบนั้น หรือว่าพวกคุณสามคนเนี่ย เคยรู้จักกันมาก่อน
สองคนนี้ เป็นสองคนที่ฉันจะไม่มีวันลืมเลยนะคะ คือ เราเคยเจอกันตอนที่ฉันขึ้นรถบัสมาที่เชียงใหม่ตอนแรกๆนะคะ คุณชื่อ
ชื่อพลอยค่ะ
นี่เชียงใหม่หรือตู้ปลาครับเนี่ยแคบจังเลยอ่ะ เฮ้ย นี่เพลงที่ผมชอบฟังนี่ เอมี่จ๊ะ เต้นรำกับพี่สักเพลงไหมจ๊ะ
ทำไงดีล่ะคะรองเท้าที่เอมี่ซื้อมาใหม่เนี่ยมันยังแน่นอยู่เลยค่ะ น่าจะเจ็บเท้าแน่ๆเลย ถ้าอย่างนั้นพี่เคนลองชวน คุณ
พลอยค่ะ
ดีไหมคะ
จริงด้วย ถ้างั้นคุณพลอยครับ เต้นรำกับผมสักเพลงไหมครับ
เอ้ย ยินดีค่ะ
เอมี่ นี่ก็ผ่านมาตั้ง3 ปีแล้วนะ เอมี่กะจะเอาคืนพี่เหรอ
เอาคืน พูดเรื่องอะไรอ่ะ
ไม่ต้องมาทำไปไขสือนะ เอมี่ก็รู้ดีนี่ ว่าโอกาสของพี่ขึ้นอยู่กับคุณเคน เอมี่กะใช้โอกาสเนี่ยแก้แค้นพี่ใช่ไหม
นี่ ใจเย็นๆก่อนสิ ฉันไม่ได้จะทำอะไรพี่ทั้งนั้นฉันมาเพื่อดันพี่เลยนะ
ดัน เพื่ออะไร
ก็เพราะว่าเมื่อ3 ปีที่แล้วเนี่ย เรื่องนั้นมันไม่ใช่ความผิดพี่เลยพี่ไม่ได้ตั้งใจจะทิ้งฉันกับลูก แต่เป็นเพราะว่ายายพลอยนั่นมันมาอ่อยพี่ จนพี่ เผลอใจไปก็แค่นั้นเองอะ
ใช่เอมี่ ใช่เลย
เพราะฉะนั้นเนี่ย เราถึงต้องเอาคืนมันไง
เอาคืน
พี่ต้องสาดน้ำแก้วนี้ ใส่หน้ามัน ต่อหน้าคนทั้งงานเอาให้มันอายไปเลย
จะบ้าเลยมี่ พลอยเขาเป็นเมียพี่นะ
ถ้าพี่ไม่ทำ ฉันก็จะบอกคุณเคน ว่าพี่เป็นสามีเก่าฉันที่เคยทิ้งฉันกับลูกไป คุณเคนเนี่ย เขายังไม่ชอบขี้หน้าสามีเก่าฉันอยู่
คุณพลอยเนี่ย สวยจังเลยนะครับ
<laughs> ฉันรู้นะคะว่าความสวยของฉันเนี่ยมันห้ามใจไม่ค่อยอยู่ แต่ว่าฉันมีสามีแล้วนะคะ แล้วพี่อาร์มเนี่ย ก็กำลังจะได้เป็นรองประธานด้วย
รองประธานเหรอครับ <laughs> คนอย่างอาร์มเนี่ยนะ คนอย่างมันอะกระจอกจะตายคิดเหรอครับว่าคนอย่างผมเนี่ย จะยอมให้มันเป็นรองประธานบริษัท อีกเดี๋ยว มันก็จะโดนผมเตะโด่งออกจากบริษัทแล้ว มันต้องระหกระเหินเร่ร่อนไปหางานทำใหม่ๆอยู่ดี คนอย่างคุณพลอยเนี่ย ไม่น่าจะคู่ควรกับคนอย่างมันเลยนะครับ และส่วนนาฬิกาของคุณพลอยเนี่ย มันสมควรเป็นยี่ห้อโรเล็กซ์ด้วยซ้ำ เสื้อหลุยส์วิกตองเนี่ย ก็ยังถูกเกินไปสำหรับคุณพลอยนะครับ
แต่ว่า คุณเคนมีภรรยาแล้วนะคะ
ผมน่ะ ยังมีภรรยา วันพรุ่งนี้ผมก็ยังมีภรรยาอยู่แต่ไม่แน่วันมะรืนเนี่ย ผมอาจจะไม่มีแล้วก็ได้ ลองคิดดูดีๆนะครับ แฟนคุณอาร์มเนี่ยเต้นเก่งจังเลยนะครับ ผมนึกว่านักเต้นมือโปรซะอีก
พี่เคนคะ เมื่อกี้ตอนเข้ามาที่ภัตตาคารเนี่ย เอมี่เห็นคุณหมิงเหรียญเจ้าของภัตตาคารด้วยนะคะ ได้ยินว่าเป็นเพื่อนกับพี่เคน เราไปทักทายเขาดีไหมคะ
ได้จ้ะ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับคุณอาร์ม
ครับท่านประธาน พลอย พี่กำลังจะได้เป็นรองประธานแล้วนะ แต่ว่า พี่ต้องทำอะไรแลกมานิดหน่อย
นี่พี่คิดจริงๆเหรอว่าพี่จะได้ตำแหน่งรองประธานอะ หนูเองต่างหาก ที่จะสบาย ไอ้นาฬิกาเนี่ย พี่ซื้อมาเท่าไหร่นะ
ก็หมื่นกว่าๆนะ
หมื่นกว่า ของปลอมกระจอกกระจอก กระจอกพอๆกับพี่นั่นแหละ พี่ไม่มีวันได้เป็นรองประธานแล้วพี่ก็ต้องเก็บของ ย้ายที่ทำงานไปทั้งชีวิต
เฮ้ย
<laughs> ตัวเปียกอย่างกับลูกหมาเลยนะครับ เห็นพวกคุณสองคนทะเลาะกันเนี่ยสนุกมากเลย <laughs> นี่ครับเซอร์ไพรส์ของคุณอาร์ม
เห็นไหมล่ะพลอย ตำแหน่งรองประธานบริษัท ยังไงก็เป็นของพี่ แค่พี่สินคลิกเดียวเท่านั้นแหละ เฮ้ย นี่มันอะไรอะครับ
จะเป็นอะไรอีกล่ะครับ ก็ตั๋วเครื่องบินจากเชียงใหม่กลับไปบ้านคุณไง งั้นก็หมายความว่า จะใส่หัวไปไหนก็ไป ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ผมมั่นใจได้เลยว่าจะไม่มีบริษัทที่ไหน ยอมรับคุณเข้าทำงาน เพราะคุณน่ะทิ้งลูกทิ้งเมีย ปล่อยให้เขาอดอยากไม่ส่งค่าเลี้ยงดูให้ น่ารังเกียจที่สุด
โถ่เว้ย
ส่วนคุณพลอยฉันก็มีของขวัญจะให้เหมือนกันนะคะ
ของอะไร
นี่ค่ะฉันให้ ได้ยินมาว่าคุณพลอยเนี่ยชอบของมือสอง
นี่แกหลอกฉันเหรอฮะ
แค่นี้ยังน้อยไปด้วยซ้ำ ไปกันเถอะค่ะ ที่รัก
ได้จ้ะ
ลูกหัว